สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาเก็บแตงโมในกระถางกันค่ะ แตงโมอายุครบ หกสิบ วันแล้ว ลูกไม่โตนะคะ ลูกนี้ประมาณครึ่งกิโล ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพัฒนาใหม่ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกใหม่นะคะ ลองไปผ่าดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะ แดงแจ๋เลย น่าอร่อยนะคะ กรอบด้วย เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นแตงโมปลอดสารเคมี แตงโมอินทรีย์ ใส่เฉพาะปุ๋ยหมักกับน้ำหมักต่างๆ หวานอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย ลูกเล็กแต่หวาน ก็เดี๋ยวคงต้องพัฒนาการปลูกขึ้นว่าทำยังไงจะให้ลูกใหญ่นะคะ เนี่ยลูกเล็กมากเลย ลูกนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลห้าขีดค่ะ ไม่ถึงครึ่งกิโลดีก็สี่ขีดกว่าๆนะคะ ก็มาผ่าแตงโมให้ดูแตงโมน้อย อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปลูกใหม่ ปลูกให้ลูกโตกว่านี้ให้ดีกว่านี้ ก็จะปลูกแล้วก็ทดลองพัฒนาไปเรื่อยค่ะ ถึงแม้ว่าจะลูกเล็ก แต่ก็หวานกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ โดยการจะปลูกให้ลูกโตกว่านี้ จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนเก็บแตงโมนะคะ ที่เห็นน่ะ ไม่ใช่ใบแตงโมนะคะ ที่พันอยู่เป็นใบผักปลังค่ะ บังเอิญต้นแตงโมก็เฉาตายนะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไปออกทริปที่ประเทศกัมพูชากลับมา แตงโมต้นแตงโมเฉาตายแล้วก็ได้เก็บลูกแตงโมเห็นไหมคะ ใบแห้งหมดละ บังเอิญแดดไม่ร้อนจัดนะคะ แตงโมก็เลยลูกแตงโมก็เลยไม่เฉามาก ก็มาทันเก็บแตงโมพอดีค่ะ